จะทำให้เรา เป็นผู้ที่อัลลอฮ์รัก การมีความรู้ศาสนาทำให้เราใกล้ชิดกับอัลลอฮ์อายุประมาณนี้เป็นช่วงเวลาที่ดีที่สุดในการจดจำ บทเรียน ในเรื่องราวของศาสนา นะครับในเรื่องราวของสามัญ เป็นช่วงที่สติปัญญายังไม่มีภาระในเรื่องอื่น ใช่ไหม พ่อแม่จ้างให้มาเรียนพ่อแม่จ้างให้มาเรียน นะครับอายุแค่นี้ จะต้องตั้งใจ เรียนเพื่ออนาคตที่สดใส นะครับอนาคตที่ดี ดังนั้นการที่เรามีความรู้ศาสนา จะทำให้เรา เป็นผู้ที่อัลลอฮ์รัก การมีความรู้ศาสนาทำให้เราใกล้ชิดกับอัลลอฮ์ นะนี่คือสิ่งที่พ่อแม่ ส่งลูกเรียนทั้งสามัญส่งลูกเรียนทั้งศาสนาเรียนสามัญเพื่อการประกอบอาชีพเรียนสามัญเพื่อให้รู้เท่าทันคนเรียนสามัญเพื่อ นำมีวุฒิการศึกษา ต่อยอดในเรื่องของดุนยาแต่การเรียนศาสนานั้นเรียนเพื่อปฏิบัติ อิบาดะห์อามานอิบาดะห์ เรียนเพื่อ อนาคต ได้ดุอาให้กับพ่อแม่ได้ด้วยนะครับ ใครอ่านดุอาให้กับพ่อแม่ไม่ได้บ้างยกมือ ยกมือครับอ่านได้ทุกคนใช่ไหม ใครอ่านไม่ได้ยกมือนะเดี๋ยวอิหมัมชี้ไปอ่านไม่ได้แล้วเป็นเรื่องอีกใครอ่านไม่ได้ยกมือครับ ยอมรับเสียโดยดี มีไหมครับอ่านดุอาให้กับพ่อแม่ไม่ได้ อ่านตามอัลลอฮุมมะฆฟิรลี อ่านตาม อัลลอฮุมมะฆฟิรลี ซุนูบี วะลิวาลิดัยยะ วารฮัมฮุมากะมาร็อบบะยานี ซอกีรอ รู้ความหมายไหม อัลลอฮุมมะฆฟิรลีโอ้อัลลอฮ์ได้โปรดทรงอภัยโทษให้กับฉันด้วย ซุนูบี จากบาปอะไรอะวาลิวาลิดัยยะ พ่อแม่ทั้งสองบุพการีทั้งสองของฉันด้วย ขอจากอัลลอฮ์ ได้โปรดอภัยโทษให้กับเราอภัยโทษจากบาปให้กับเราพ่อแม่ของเราทั้งสอง วารฮัมฮุมา ขอพระองค์ได้ทรงเมตตาท่านทั้งสอง กามารบบายานีซองีรอเหมือนที่ท่านได้เคยพ่อแม่นั้นทั้งสองได้ทรงเมตตาเรา ในขณะที่เรายังเป็น เด็กน้อยนะครับนี่คือโดอาให้กับพ่อแม่ ดังนั้นพ่อแม่มีความหวังที่ส่งลูกมาเรียนศาสนาเพื่อว่าวันที่พ่อแม่ได้ลาลับจากโลกนี้ไป จะมีเด็กน้อยในวันนี้ที่เป็นผู้ใหญ่ในวันหน้ายกมือหันหน้าไปทางกิบลัต มีความซาบซึ้งต่ออัลลอฮ์ขอโดอาให้กับพ่อแม่สำนึกในบุญคุณของพ่อแม่ ที่เลี้ยงเรามาอย่างดีให้การศึกษา ให้ทุกอย่างเหมือนกับครอบครัวอื่นๆที่เขาให้นี่คือสิ่งที่พ่อแม่ มุ่งหวังและปรารถนาจากลูกๆทุกๆคนนะครับดังนั้นนะ สุดท้าย นะในวันนี้ขอดุอาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา นะขอดุอาให้เราอ่านดุอานี้ตามอิหมัมนะเดี๋ยวจะเป็นหน้าที่ของคุณครูอิดาริสดุอานี้ก็ต้องท่องเป็น เขาเรียกว่าทำนอง มันถึงจะจดจำง่าย ท่องตามนะครับฟังให้ดีนะ เดี๋ยวให้คุณครูอิดาริสสอนต่อนะ ดูอาให้เรามีอีมาน เคยได้ยินไหมเคยฟัง YouTube ไหม เปิด YouTube ฟังนะ อ่านตาม อัลลอฮุมมะ อะฮินาบิลอีมาน อัลลอฮุมมะอามิตนาบิลอีมาน อัลลอฮุมมะชุรนาบิลอีมานวะอัดคิลนาญันนะตะมะอันอีมานเดี๋ยวครูอิดริสสอนต่อนะ Ya Allah hidupkan kami dengan iman. Ya Allah matikan kami dalam iman. Ya Allah bangkitkan kami dalam iman. เดี๋ยวให้ครูอิดาริสสอนให้นะ มันต้องมีสิ่งที่ทำให้เราได้สนใจต่อบทเรียน สอนอย่างเดียวเด็กน้อยเนี่ยซนไม่ค่อยฟังนั่งเล่นต้องมีอะไรที่มาทำให้เรา จดจ่อกับครูผู้สอนนะเอาสักท่อนก่อนกล่าวตามนะทำนองนี้นะ อัลลอฮุมมะอะฮินาบิลอีมานลองกล่าวสิ เสียง อัลลอฮุมมะอะฮินาบิลอีมาน อัลลอฮุมมะอามิตนาบิ الإيمان اللهم انشرنا بالإيمان وأدخلنا جنة مع الإيمان وبالله التوفيق والهداية والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.